อำเภอภูพานยินดีต้อนรับ ว่าที่ร้อยตรี ดร.อภิชัย ศรีเมือง ผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง เขต 11 และเขต 14 ประวัติความเป็นมาอำเภอภูพาน เป็นอำเภอในลำดับที่ 18 ในจำนวนทั้งหมด 18 อำเภอของจังหวัดสกลนคร โดยมีตำบลอยู่ในเขตปกครองจำนวน 4 ตำบล 1 ตำบลโคกภู 2 ตำบลสร้างค้อ 3 ตำบลหลุบเลา 4 ตำบลกกปลาซิว เขตการปกครองและกำกับดูแล แบ่งออกเป็น 4 ตำบล 66 หมู่บ้าน ดังนี้ ตำบลโคกภู 18 หมู่บ้าน ตำบลสร้างค้อ 23 หมู่บ้าน ตำบลกกปลาซิว 10 หมู่บ้าน ตำบลหลุบเลา 15 หมู่บ้าน เทศบาลตำบล 2 แห่ง เทศบาลตำบลโคกภู และเทศบาลตำบลสร้างค้อ องค์การบริหารส่วนตำบล 2 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบลกกปลาซิว และองค์การบริหารส่วนตำบลหลุบเลา ชาย 18,090 คน หญิง 17,745 คน ครัวเรือน 10,804 ครัวเรือน รายได้ของประชากร เฉลี่ย 50,597 บาทต่อคนต่อปี ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร นโยบายต่อโครงการ ครัวเรือนในระบบไทย QM จำนวน 9,815 ครัวเรือน ตกเกณฑ์จำนวน 500 ครัวเรือน แบ่งประเภท ดังนี้ ด้านไม่มีที่พักอาศัยจำนวน 1 ครัวเรือน ด้านบ้านมีสภาพชำรุดทรุดโทรมจำนวน 3 ครัวเรือน ด้านไม่มีน้ำสะอาดดื่มอย่างเพียงพอตลอดปีจำนวน 1 ครัวเรือน ด้านไม่มีน้ำสะอาดใช้อย่างเพียงพอตลอดปีจำนวน 122 ครัวเรือน ด้านเด็กอายุ 6-14 ปี ไม่ได้เรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 37 ครัวเรือน การแก้ไขปัญหา ทุกปัญหาได้รับการแก้ไขโดยมีรายละเอียดการช่วยเหลือดังนี้ ด้านรายได้ได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตด้านปศุสัตว์ การฝึกอบรมอาชีพจากสำนักงานพัฒนาชุมชน ครัวเรือนในระบบไทย QM จำนวน 9,815 ครัวเรือน ตกเกณฑ์จำนวน 500 ครัวเรือนแบ่งประเภทดังนี้ ด้านคนในครอบครัวเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่ 3 และไม่ได้เรียนต่อจำนวน 4 ครัวเรือน ด้านมีคนในครอบครัวไม่สามารถอ่านออกเขียนภาษาไทยได้จำนวน 28 ครัวเรือน ด้านมีคนวัยทำงานในครอบครัวที่มีรายได้เฉลี่ยต่อปีต่ำกว่า 40,000 บาทจำนวน 42 ครัวเรือน ด้านมีคนอายุ 15-19 ปี ไม่มีอาชีพและรายได้จำนวน 61 ครัวเรือน ด้านมีคนอายุ 60 ปีขึ้นไปไม่มีอาชีพและรายได้จำนวน 55 ครัวเรือน ด้านไม่มีเงินออมจำนวน 156 ครัวเรือน การแก้ไขปัญหา ทุกปัญหาได้รับการแก้ไขโดยมีรายละเอียดการช่วยเหลือดังนี้ ด้านรายได้ได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตด้านปศุสัตว์ การฝึกอบรมอาชีพจากสำนักงานพัฒนาชุมชน ปัญหาไม่มีบ้านอยู่อาศัย แก้ไขปัญหาโดยการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และสร้างบ้านพักอยู่อาศัย โดยมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชน โครงการพัฒนาเด็ก CCF จังหวัดสกลนคร ปัญหาบ้านชำรุดทรุดโทรม การแก้ไขปัญหาด้วยการซ่อมแซมบ้านตามโครงการบ้านพอเพียง สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน ปัญหาไม่มีน้ำดื่ม น้ำใช้สะอาดใช้อย่างเพียงพอตลอดปี การแก้ไขโดยประสานขอรับการสนับสนุนงบประมาณขุดเจาะบาดาล และสำรวจแหล่งน้ำดิบจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ปัญหามีเด็กอายุ 6-14 ปี ไม่ได้เรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น แก้ปัญหาโดยการมอบทุนการศึกษาโดยเด็กทุกคนได้เข้ารับการศึกษาตามเกณฑ์อายุ ปัญหาคนในครอบครัวเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่ 3 และไม่ได้เรียนต่อ การแก้ปัญหาโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูพาน ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้คนในครัวเรือนได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ปัญหาคนในครอบครัวไม่สามารถอ่านออกเขียนภาษาไทยได้ การแก้ปัญหาโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูพาน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ 2 การประชาสัมพันธ์ระบบรองรับการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลแอปพลิเคชันไทยดี อำเภอภูพานมีผู้ถือบัตรประชาชนจำนวน 32,631 ราย ลงทะเบียนแอปพลิเคชันระบบไทยดีแล้วจำนวน 12,105 ราย คิดเป็น 37.10% มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนจำนวน 21,880 ราย 3 โครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ 2566 อำเภอภูพาน มีผู้เข้ารับการอบรมโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดสกลนคร สาขาอำเภอภูพาน ประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวน 50 ราย ณ วัดป่าชมภูพาน ตำบลสร้างค้อ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 29 มีนาคม 2566 และศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัด จำนวน 8 ราย ผลการติดตามผู้ผ่านการอบรมฟื้นฟูจำนวนทั้งหมด 58 ราย ติดตามจำนวน 58 ราย เลิกใช้สารเสพติดมีอาชีพและงานทำจำนวน 19 ราย อยู่ในภาวะเสี่ยงกลับมาใช้สารเสพติดจำนวน 20 ราย โดยมีอาชีพและมีงานทำจำนวน 14 ราย ไม่มีงานทำ 6 ราย อยู่ต่างพื้นที่จำนวน 12 ราย ถูกจับกุมจำนวน 7 ราย รายงานการลงติดตามใน MOI War Room เป็นปัจจุบัน
โครงการสร้างน้ำใจเป็นทุนสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนภายใต้ 3 กิจกรรมหลักคือ กิจกรรมที่ 1 สร้างน้ำ กิจกรรมที่ 2 สร้างใจ กิจกรรมที่ 3 สร้างน้ำใจ กิจกรรมที่ 1 สร้างน้ำ สำรวจแหล่งน้ำในพื้นที่อำเภอภูพาน และขุดลอกแหล่งที่ตื้นเขินจัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติม อำเภอภูพาน ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนน้ำพุง ภาคีเครือข่าย และประชาชนจิตอาสา สร้างฝายชะลอน้ำตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ บริเวณ พื้นที่ป่าโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จำนวน 20 ฝาย โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริป่าดงชมภูพาน และป่าดงกระเชอ ได้จัดทำฝายชะลอน้ำจำนวน 193 ฝาย ในพื้นที่ตำบลกกปลาซิว การขุดลอกสระน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่หมู่ที่ 10 ตำบลหลุบเลา โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร การปรับปรุงซ่อมแซมระบบประปาหมู่บ้าน โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ การก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้าน แบบผิวดินขนาดใหญ่ ในพื้นที่หมู่ที่ 16 โดยเทศบาลตำบลโคกภูปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการ การก่อสร้างฝายน้ำล้นคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวน 2 แห่ง ในพื้นที่หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 5 โดยเทศบาลตำบลโคกภู กิจกรรมที่ 2 สร้างใจ ปลุกพลังความคิด สร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจ ให้ประชาชนน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต ฝึกอาชีพสร้างงาน สร้างรายได้ รวมกลุ่มอาชีพพัฒนาร่วมใจทำซันไลท์สมุนไพรล้างพิษ บ้านห้องสิม หมู่ที่ 3 ตำบลหลุบเหล่า กิจกรรมเชิงปฏิบัติการเพิ่มมูลค่ากบนา และหอยน้ำจืด โดยการแปรรูปให้กับประชาชนในพื้นที่ หมู่ที่ 23 ตำบลสร้างค้อ จัดโดย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กิจกรรมทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ตามโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ถังขยะเปียกลดโลกร้อน การขับเคลื่อนโคกหนองนาโมเดล จัดทำบัญชีครัวเรือน กิจกรรมที่ 3 สร้างน้ำใจ ส่งเสริมกิจกรรมตามหลัก บวร พลัง บวร ช่วยเหลือสังคม ชุมชนน่าอยู่ กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญของชาติ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยนำสิ่งของก้นบาตรไปช่วยเหลือกลุ่มผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส การขับเคลื่อนภูพานธารน้ำใจสังคมแห่งการช่วยเหลือ แบ่งปัน มีความรัก และความเอื้ออาทรต่อกัน กิจกรรมเอามือสามัคคีแปลงโคกหนองนาโมเดล เอามือสามัคคี ลงแขกดำนา พื้นที่หมู่ที่ 9 บ้านท่าเจริญ ตำบลโคกภู อำเภอภูพาน จิตอาสาน้อมนำพาสังคมเป็นสุข1เดือน 1หมู่บ้าน 1กิจกรรม แผนการดำเนินการในระยะต่อไป การสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ตำบลกกปลาซิวจำนวน 20 หลัง และตำบลสร้างค้อจำนวน 12 หลัง โดยได้รับงบประมาณตามโครงการบ้านพอเพียง สภาองค์กรชุมชน โครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village อำเภอภูพาน มี 4 ตำบล มี 4 หมู่บ้าน ประกอบด้วยบ้านโนนหัวช้าง หมู่ที่ 8 ตำบลสร้างค้อ บ้านหนองสารพัฒนา หมู่ที่ 14 ตำบลโคกภู บ้านจัดระเบียบ หมู่ที่ 6 ตำบลหลุบเหล่า และบ้านโพนบก หมู่ที่ 8 ตำบลกกปลาซิว บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับประโยชน์ มีการจัดประชุมปรึกษาหารือเป็นประจำทุกเดือน รวมตัวกันเป็นคุ้มบ้าน เพื่อดูแลช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนอำเภอภูพาน ฝึกอาชีพสร้างงาน สร้างรายได้ โครงการฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ ทำริบบิ้นพวงมาลัย บ้านราชมงคลต้นแบบหมู่ที่ 8 ตำบลสร้างค้อ ส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อจำหน่ายและผลิตน้ำหมักชีวภาพหมู่ที่ 14 ตำบลโคกภู ส่งเสริมอาชีพการสานตะกร้าพลาสติกหมู่ 6 ตำบลหลุบเหล่า ส่งเสริมกลุ่มอาชีพทอผ้าหมู่ 8 ตำบลกกปลาซิว ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา ทำกระถางปลูกพืชผักสวนครัวจากยางล้อรถยนต์ แจกจ่ายให้แก่ประชาชนในพื้นที่หมู่ 6 บ้านจัดระเบียบ โครงการ1คน1กล้า การจัดเวรยามตรวจดูแลความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน ปรับปรุงซ่อมแซม ป้อมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ตำบลหลุบเหล่า หมู่ 6 บ้านจัดระเบียบ การจัดกิจกรรมภาคีเครือข่าย การจัดกิจกรรมทางศาสนาประเพณีวัฒนธรรม
ข้อสั่งการการควบคุมกำกับตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน ผลการดำเนินการ มีผู้ขออนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนในปี 2566 จำนวน 9 ราย การออกใบอนุญาตเกี่ยวกับอาวุธปืน ออกใบอนุญาตอาวุธปืนตั้งแต่ตุลาคม 2558 ถึงตุลาคม 2566 ดังนี้ ใบอนุญาตอาวุธปืนป.3 จำนวน 161 ฉบับ ใบอนุญาตอาวุธปืนป.3 ที่ไม่ได้ซื้อรับโอนสิ้นอายุจำนวน 2 ฉบับ ใบอนุญาตอาวุธปืนป.4 ที่ออกแล้วจำนวน 156 ฉบับ ใบอนุญาตอาวุธปืนป.3 ที่อยู่ระหว่างซื้อรับโอนจำนวน 3 ฉบับ 5. พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พุทธศักราช 2565 อำเภอภูพานได้ดำเนินการตามมาตรฐานตามรายการดังนี้ 1. มีคำสั่งแต่งตั้งศูนย์ 2. มีคำสั่งเจ้าพนักงานผู้รับแจ้ง 3. มีศูนย์รับแจ้งอุปกรณ์ 4. มีสมุดทะเบียนและฟอร์ม นายธีรศักดิ์ สังคโชติ นายอำเภอภูพาน เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการส่งเสริมและการพัฒนาการออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อมวลชน ให้เป็นวิถีชีวิตอำเภอภูพาน สุขภาพดี ชีวิตยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชน ในพื้นที่อำเภอภูพานได้หันมาใส่ใจสุขภาพด้วยกิจกรรมทางกาย การออกกำลังกายและเล่นกีฬา ทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ส่งผลให้มีจิตใจที่เป็นสุข ผ่อนคลาย และสามารถใช้สติปัญญาในทางสร้างสรรค์ต่อไป โดยมีสาธารณสุขอำเภอกล่าวรายงานในฐานะเลขานุการพชอ.อำเภอ ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการต่อรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครสาธารณสุข ผู้ผ่านการบำบัดศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม และประชาชนทั่วไป จำนวนทั้งสิ้น 300 คน 6 การติดตามเหตุการณ์ต่างๆทางสื่อและรายงานผู้บังคับบัญชา อำเภอภูพาน ขอจบการนำเสนอ